สบายดีพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า สบายดี FC ทุกคน เถียงนาน้อย ออกมาเลาะไฮ่เลาะนา ข้าวงามขนาดพี่น้องเบิ่งนี่ ป๊าด เบิ่งนี่ ออกแล้วเด้นี่ กำลังถอกข้าวฮะ นี่ กอใหญ่ๆ ใหญ่ๆ กันเลย กำลังตกขึ้นมานกันนี่ กำลังตั้งท้อง นี่ถอกแล้วข้าว อีก 2 เดือนเกี่ยว เขาว่า คันสิแม่น ข้อยก็บ่ฮู้ปานใด <laughs> คักกะเลยนะ ป๊าด มันก็คักว่ะ ทั้งเฮ็ดไฮ่เฮ็ดมัน มัน สวนมัน สวนมัน เถียงนาน้อยติดกัน ไฮ่นา เขียว บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาเด้อพี่น้อง น้ำไหลจอกๆ โอ้ กำลังออกข้าว อันนี้กล้าเนี่ย บ่ได้หลก กล้าเขาปล่อยนะ ทิ้งไว้ ตะกร้า นี่ก็กล้า อันนี้ก็ โอ้ หก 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 พาเลาะทุ่ง เลาะป่า เลาะโคก นี่ อันนี้คือดำ ตัวนี้มันงาม ข้าว คักเลยข้าว กำลังออก กำลังพ่นปลอไปเลย ว้าว มันตั้งท้อง บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา ทุ่งไฮ่ทุ่งนา พุ้น เถียงนาน้อย เขียวไปเบิด อันนี้ว่าเผื่อคนอยู่ไปทำงานอยู่ต่างแดน คิดฮอดบ้านนะ ถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เข้าไปติดตามกันแน่ บ่าวห้วยม่วง Channel ทางช่อง YouTube เด้อ โอเคพี่น้อง โอเค บ๊ายบาย จบคลิป